ไปไป
เอาละ
อันนี้เอาเป็นมือถือใช่ไหม
แม่จ๋า
จ๋า
แม่รู้ไหมเมื่อกี้เนี่ยลูกชนะน็อก
โทษทีครับ
เห็นเนาะก็เห็นทุกคนเนี่ยน็อกด้วยท่าอะไรนี้แม่รู้ไหมครับ
ดูไม่ทันค่ะแม่มัวแต่ใจไม่ดี
เอาเหรอแต่พอตอนลูกลูกชายชนะน็อกเป็นไงมั่ง
ก็ ร้องเต็มที่เหมือนกันค่ะ
โอ้คาดหวังไงอะไรกับลูกลูกชายคนนี้ครับ
ก็ไม่คาดหวังค่ะ แต่ว่าคิดว่าเขาต้องทำได้และเขาจะทำเต็มที่ทุกไฟต์ค่ะ
อืม แล้วคุณจะคาดหวังอะไรกับคุณแม่คุณไหม
ก็ อยากให้เลิกเลี้ยงวัวได้แล้วครับไม่ต้องทำงานหนักได้แล้วครับก็ธรรมดาถ้าแค่แม่กับพ่อผม
อืม
อ่า
เลี้ยงได้ครับผม
อือฮึ
เดือนละสี่พันห้าพันเดือนละหมื่นซื้อข้าวไม่ต้องให้ทำอะไรอะครับ
อ่า
ก็ให้อยู่เฉยๆอะครับ
อ่า
อ๋อ
แต่ไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่า
ชาโด้บอกแม่ดื้ออะดื้อ
อ่า
เหรอ
ทำงานอะนะ
ยอมรับค่ะ
อ๋
อืม
อ่าอยากอยากทำงาน
อ
อืม
ทุกวันนี้ยังทำอยู่ปะครับ
ทำค่ะ เมื่อวานก็ไปไล่วัวหกล้มมา
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อไป
คือคือคุณแม่ล้ม
ล้ม
อ๋อล้มเหรอโอ้
วิ่งตามวัว
อ๋อไป ไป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 ทำอะไรนะครับ
แล้วนี้
วัวมันวิ่งขึ้นดอยไม่ให้มัน
ไล่ ออกไปไล่งัว
อ๋อไป
ขึ้นดอยก็วิ่ง
คืนเข้าคอก
ไล่วัวอ๋อ
ดักหน้ามัน
อืมแล้วนี่พูดถึงพูดถึงถ้าเกิดไม่ได้ทำงานเนี่ยลูกชายให้อยู่เฉยๆเนี่ยเป็นไง
อยู่ไม่ได้
อยู่ได้ เออไม่ได้
ยังไง
อ่าเส้นมันตึงใช่ไหมแม่
อ่า
เราเคยเคยเคยไปอย่างนี้แล้วไง
เออ
เอาไงเนี่ยเอาไงเขาไม่ยอมเนี่ยคุณเอาไงคุณเอาไงเนี่ยต้องเพิ่มเงินแล้วมั้งผมว่า
เขาไม่ยอม
ผมเอาจริงๆผมอยากจะแบ่งบัญชีไว้ให้แบบว่าเก็บไว้ให้แกต่างหาก
อื
ใช่
ม สุดท้ายนะครับคุณแม่มีอะไรจะพูดถึงคุณลูกมั่งครับ
อ๋อ
ก็จะอยู่เป็นกำลังใจเขาอย่างนี้แหละค่ะ จนกว่าที่ว่าถ้าจะให้หยุดจริงๆคือไปไม่ไหวแล้ว
อืม อืมแล้วคุณล่ะจะบอกอะไรกับคุณแม่คุณ
คงต้องเอาโซ่ล่ามนะถ้า
<laughs>
คุณนี่มันโหดจริงๆเลย
อ่า มา
<laughs> โอเค
ไม่ก็
กับ
น่ารักมากเลย
เอ้ยเห็ดออกแล้วจะไปอีกแล้ว
อ่า
อ๋อก็ไปหาเหตุหาอะไร
ใช่
อ่าต้องไป
อะนะ
อ๋อเหรออ๋อไป
หา
เมื่อวานวันสุดท้ายก็โทรคุยกันก็บอกแม่ตอนนี้แม่มาเก็บเห็ดอยู่
ไม่ได้ อ่าไม่ได้เดี๋ยวชาวบ้านเขาเก็บไง
เออ
เออแม่ต้องไปเก็บก่อน
แล้วแล้วเห็ดมาฝากก็ครับ
ไม่ได้เอามาค่ะ
โอ้โห
แช่ตู้เย็นไว้
ก่อน
อ๋ออะไร
แต่ทุกอย่าง
<laughs>
เนี่ย
ก่อนจะมาดูลูกเนี่ยไปเก็บเห็ดมาก่อน
<laughs>
ค่ะ
ก็จริงๆไม่ต้องไปเก็บก็ได้แต่ว่าก็มันทำจนชินเลยนะ
อ่า
จนชินค่ะ เห็นเขาได้เราก็
อืม
อ่า
อยากไปมั่ง
แล้วลูกให้ตังค์ไปเนี่ยไปใช้อะไรบ้างเนี่ย
อืม
ก็ก็ฝากไว้ก็แล้วก็เวลานั้นก็ถ้าเราเงินช็อตอะไรเราก็
นะ
อ่า
เอามาซื้อบางทีมันเป็นช่วงจังหวะที่ว่าเราไม่มีรายได้เงี้ย
เหรอ อ๋อ
ถ้าแต่ถ้าหน้าเห็ดนี่เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับตรงนั้นเราก็ได้ค่าเห็ดค่าอะไรเงี้ย
เหรอ อ๋อสรุปว่าส่วนใหญ่จะเก็บยังเงินยัง
เออแม่ขยันจริง
ค่ะ
อยู่
อืม
อ๋อระวังเขายึดคืนนะ
ๆ <laughs>
เอาไว้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนู่นน่ะ
โอเคครับโอเคครับโอเค
โอเคครับผมแม่ยอดเยี่ยมครับลูกกตัญญูโอเคยอดเยี่ยมเลย
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอภาพนิ่ง
ครับ